สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้ของเล่นมาใหม่นะคะ เป็นลูกเต๋าหลากหลายสี เด็กๆต้องชอบแน่ๆเลย ทีนี้มาหาวิธีเล่นกันก็ เลือกมาสักสามลูกแล้วกันนะคะอือฮึ อ่า เดี๋ยวโยนกันเลย ได้แต้มอะไร สามสามหนึ่ง สามบวกสามบวก หนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวไปให้เด็กเล่นดูนะคะ ว่าเด็กจะทำได้ไหม สามบวกสามบวกสอง
อ่าเขียนสิใช่เท่ากับเท่าไหร่
สาม
อืม
บวก
สาม อืม เขียนให้แม่อ่านเหรอ
บวก หนึ่ง
บอกอะไรเมื่อกี้
สอง
อ่า เท่ากับเท่าไหร่ครับ
หก บวกสองบวกแปด
อ่าเขียนคำตอบด้วยครับ
เท่ากับ
โอเคเอาอีกรอบหนึ่ง ข้อหนึ่ง อะไรเท่ากับอะไร
หกบวกหกบวกหนึ่ง
โอเคเขียนคำตอบเลยจ้า
สิบสาม
หกบวกหกบวกหนึ่งไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
หกบวกหกเท่ากับสิบสอง
อืม
แล้วสิบสองบวกหนึ่งเท่ากับสิบสาม
โอเคเขียนคำตอบเลยจ้า สามกับหัวนิดนึงอ่ะอีกข้อหนึ่งไหมสุดท้ายข้อสุดท้ายจ้า
ข้อสุดท้ายคืออะไร
เอาโยนใหม่อีกรอบหนึ่งข้อสุดท้ายอ่ะ อะไรบวกอะไรบ้าง
ห้าบวกหนึ่งบวกสี่
อ่ะได้เท่ากับเท่าไหร่
ห้าบวกหนึ่งกับหกแล้วหกบวกสี่กับสิบ
โอเคเขียนคำตอบจ้า โอ้สุดยอดเลย ได้ความรู้ไหมครับ
ได้
ครับเก่งมากครับ
แน่นอนแน่นอน